สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LTC LUNATIC Casgaming นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ว่าเกม Minecraft ใน เอ็ม ซี เอ็ม ซี เสกสินนะครับผม .net นะฮะเดี๋ยวผมให้ ไอ พี ใต้ description นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมที่ชื่อว่า M เออขอเดี๋ยวขออธิบายนี่ก่อนนะครับ เอ็ม ซี นี้เซิร์ฟนี้นะครับ จะมีมินิเกมมากมายให้เล่นนะครับผม แล้วก็มีมินิเกมเมื่อเข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือ Sky War นะครับผม แต่ เซิร์ฟเราเซิร์ฟ เอ็ม ซี เสกสินก็มีอ่า WarZ ให้เล่นนะครับ เป็น เอ็ม ซี WarZ ครับผม อ่าแล้วก็มีนะครับเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาปกติปกตินะครับ แล้วก็ทุกๆทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เขาจะจัด กิจกรรมนะครับผมของ เอ็ม ซี นี้ครับเป็นกิจกรรมที่สุดยอดมากเลยครับผมยากโคตร <laughs> อ่าครับตอนนี้เราจะมาเล่นเกมเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูนะครับ นี่คือเกมมีเกม Point Blank Point Ball นะครับผม เพนบอลเออเพนบอลรูปแบบ Counter Strike นะครับผม Counter Strike ใช่ แล้วก็อันนี้ครับ Survival Game แล้วก็อันนี้ Kit Battle แล้วก็ Survival Game เขตสอง แล้วก็มินิเกมซ่อนหา ซ่อนหามันคืออะไรครับนั่นก็คือ อ่า Block Hunt นั่นเองครับผมอ่าน่าเล่นมากเลยแต่ แล้วก็มินิเกมนะครับขุดหิมะ เออไม่รู้ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะครับผม แล้วก็มี Survival Game เขตสามนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกยังมีเอ่ม นี่นะครับผมนี่คือถ้าใครใครไม่ต้องลำบากก็คลิกตัวนี้ก็ได้ครับผม นี่เยอะมีเบสบอล มีสะพานนรกนะครับสะพานนรกคืออะไรเราต้องถาม อ่าเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเราจะมารีวิวนะครับแล้วก็ M นี้คือ M O I G ครับผมอ่าสุดยอดมากเลยครับ อ่าวันหลังเราจะมาเล่นเกมนี้ครับแต่วันนี้เราจะลองเข้าไปดู เอ่อ Kit Battle นะครับผม อืมเกมที่ผมชอบมากเลยครับ อ่า ว่าแต่มีคนไหมโอ้มีคนเยอะเลยครับอ่า ครับผม เราจะมาเล่น เป็นสายเอ่อ เนี่ยอ่านี่ละกัน อ่าโอเค สายดราก้อนนะครับผม สายนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับ แต่ผมมันก็อันพ่นไฟได้อะแล้วมีชุดเกาะต่อชุดเกาะเพชรนะ โอ้ อ่าเรียบร้อยแล้วผมตอนนี้สายเรารู้สึกจะได้เสียเปรียบแล้วผมอ่า นี่คืออะไรนะครับผมนี่ Ghost นะครับสาย Ghost อ่า เขาคือสาย ghost นะครับ คือสายที่จะล่องหนได้ครับแล้วว่าตีเราข้างหลังเนี่ยคล้ายๆ assassin นะฮะ แล้วก็เราก็ค่า skill ของสายสายผมนั่นคือ flame นะครับผม สามารถพ่นไฟออกไปใส่ศัตรูได้นะครับผม อ่า อย่างที่ทำผมเมื่อกี้นะครับผมเป็น skill ของสาย dragon นะฮะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างบนนั่นคืออะไรข้างบนนั่นคือเขตนะฮะยึดฐาน อ่า เราขอเป็นมิตรกับเขาดีกว่า friendly ดีกว่า friendly อ่า friendly โอเค friendly เขา อ่า เรามีเพื่อนแล้วผม อ่า นี่ใคร เรา friendly เขาไหมอ้าวเขาตีเหรอเอาใครตีผมอ่ะ อ่า เรา friendly เขาดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในความอยู่รอดในชีวิตและทรัพย์สิน อ่า อ่า เราจะลงไปข้างล่างครับ ขอสักคิวสองคิวแล้วก็ค่อยปิดคลิปนะคลิปนี้จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ อ่า เราจะมา ดูกันครับ อ่ามีคนแน่นอน อืมอ่านั่นไง อ่า นี่ไง อ่า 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 นี่เรียบร้อยครับ เขาตายไปแล้วผม อ่ะ อีกคนแล้วเหรอ โอ้ อีกคน นี่เรียบร้อยครับ เสร็จผมมาแล้วครับ อ๋อ วันนี้ อ่า เรียบร้อยครับ เขาเสร็จไปแล้ว อ่า ฆ่าอีกสองสามคนแล้วกัน อ่า สายโกจะแพ้ทางสายนี้โดยเฉพาะนะครับ สามารถสายนิ้วพ่นไฟได้นะครับผม อ่ะมา friendly เขาดีกว่า เราเป็นมิตรนะ เฮ้ยหลังจะแทงหลังแน่ใช่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อ้าว อ้าวถูกใครตี อ้าว ข้างหลัง ข้างหลังให้มา กูแค้นกันที่จะเก่าผม อ่า กูแค้นเก่าผม อีนี่ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ใครชอบกดไลค์ ใครชอบกด love นะผม กด subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ